เอาละครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง V2FK อย่างเช่นเคยนะครับ อันนี้อยู่กับพบมาผมไม่เอ้ยอยู่มาพบกับผมไหมครับ คลิปแรกนะครับ คลิปแรก วันนี้ผมจะมารีวิว mod นารูโตะนะครับ นี่เปิดมาก็คาถามหารันจวนของนารูโตะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูใหม่นะครับ เราจะสอนวิธีการแปลงร่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ของที่ท่านผู้ชมอยากแปลงร่างแล้วกดค้าง มันก็จะแปลงร่างให้เลย เท่จัดจัด อย่างเฟี้ยวอ่ะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะรีวิวของกันครับ เอ้ย รีวิวท่อนไม้ อย่างเท่ มันอยู่ของแบบ มันอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่เยอะมากเลยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่านี่ผมจะรีวิวหมดหรือเปล่า เอาอันนี้ซูซาโนะโอะ ผมจะรีวิวซูซาโนะโอะก่อนนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวซูซาโนะโอะให้หมดก่อน มาผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะมันตัวอะไรใช้ แต่ผมรู้สีฟ้ากับสีม่วงอะ อาจารย์คากาชิใช้ ซูซาโนะโอะสีฟ้า ไอ ซาสึเกะใช้ซูซาโนะโอะกดปิดดิซูซาโนะโอะ ซาสึเกะใช้ซูซาโนะโอะสีม่วงนะครับ ผมจะลองใช้ซูซาโนะโอะดู หนึ่ง สอง ใช้กดค้างเหมือนกันนะครับ นี่ท่านผู้ชมอย่างเท่เลย มัน 2D หรือ 4D เนี่ย มันจะลองเดินดู โหอย่างเท่ บิน ที่ผมเปิดตัวกลางเกาะอย่างนี้เพราะว่าแบบอาจารย์ยึดเกาะไปแล้ว อาจารย์หล่อเท่ยึดเกาะไปแล้ว ถ้าท่านผู้ชมห้ามกดค้างอีกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมแบบกดค้างสีอื่นเลยมันก็จะบั๊กนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดทิ้งไปก่อนอันดับแรก มาของเนี้ยรีวิวแล้ว ตัวต่อไป นี่ โอ้ยอย่างเท่ ได้แล้ว นี่อย่างเท่ท่านผู้ชม นี่ อันนี้ผมน่าจะรีวิวไว้หมดแล้วท่านผู้ชมมันเยอะเกิน ผมจะแบ่งเป็น2 part กันแล้วกันนะครับ ขี้เกียจตัดต่อ นี่ ตัวต่อไป ตัวสีเขียว นี่ เรียบร้อย ผมว่าสวยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าสวยไหมครับมาตัวต่อไปเลย ตัวสีม่วง เฮ้ยตัวนี้สวยผมชอบสีมัน ท่านผู้ชมเห็นกล่อง lucky block ข้างหลังไหม ท่านผู้ชมเปิดมาตอนแรกถ้าแบบเครื่องใครดีกว่าเครื่องผมก็มันจะ ไม่ค่อย lag นะครับเพราะว่าแบบ ตอนที่ผมยังไม่เปิดคลิปมัน lag มากเลยท่านผู้ชมตอนที่ผมแบบ พูดไงเดียวท่านผู้ชม ผมปรับก่อน ปรับแป๊บ เฮ้ยกดผิด ทับอันนี้ นี่อันนี้ ช้าละ ตัวต่อไปเลย เอาพวกนี้ออกก่อน มาท่านผู้ชมต่อไปตัวสีแดงนะครับ โอ้โหตัวสีแดงถือดาบด้วยท่านผู้ชมตัวอื่นยังไม่ถือดาบเลย ผมรีวิวกี่ตัวแล้ว1 2 3 4 5 6อันนี้ ตัวต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปตัวที่7ตัวที่7เรียบร้อย ประมาณนี้สวยนะท่านผู้ชม ตัวที่8นี่ของซาสึเกะเอ๊ะไม่ใช่อะใช่หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย เห็นมีสีม่วงอ่อน อันนี้น่าจะแบบขออาจารย์คาคาชิแน่เลยท่านผู้ชม เนี่ยแล้วนะ โอเค ซาโนโอเสร็จเรียบร้อยโอ้โหเสร็จไปนี่ก็4 นาทีกว่าเลยนะเนี่ย ไป ขี้เกียจเลื่อนเอ๊ะต่อไปผมก็จะรีวิวไข่นะครับ นี่ท่านผู้ชมมันมี เพิ่มมา4 ตัวนะครับ1 2 3เอ็มเพิ่มมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พอเอาพวกนี้เก็บก่อน เก็บ นี่ครับมันเพิ่มมา1 2อันนี้ก็มันบั๊กอะครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นไร ผมไปแบบไปเสกเกาะอื่นก็แล้วกัน ผมแบบไม่อยากให้มันโลเกาะทำคลิปผม ผมน่าจะใส่แบบ add-on ท่าสวยมาไม่งั้น ไม่ต้องบินอย่างนี้ ตัวอะไรก็ นี่ตัวนี้ ไม่เลือดเยอะนะ ตีทีนึงก็ เป็นเนี้ยท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมแบบทรงผมมันเท่ดี ตัวต่อไป มันเซ็กก็จิตเนี่ยโอ้โห เฮ้ย หนึ่งหางของการะนะครับ มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ นี่มันบั๊กท่านผู้ชมนี่มันบั๊กเนี่ยมันแบบมองไม่เห็นนะ นี่แม้ท่านผู้ชมจะเห็นแต่เงาวงกลมอย่างนี้นะครับ มันบั๊กท่านผู้ชมตัวต่อไป นี่ สองหางใช่ไหม ได้สองหางก็บอก
กินหอย
เอาละครับเรารีวิวไข่เสร็จหมดแล้วนะครับ เรารีวิวไข่เสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไข่เก็บก่อนแป๊บนึง
เบาเสียง ดูดิ
มาเดี๋ยวผมจะรีวิวพวกเนตรวงแหวนเนตรอะไรนะครับ นี่ดูท่านผู้ชมเนตรเต็มเลย งั้นผมจะรีวิวอัน ซูซานโนะกับไข่เสร็จแล้วผมก็จะรีวิวอันพวกนี้ก็แล้วกัน ยังไม่รีวิวเนตรวงแหวนหรอกเนตรวงแหวนก็ เดี๋ยวรีวิวก็แล้วกัน โอ้โหอย่างเยอะ อันที่หนึ่ง นี่เฮ้ย เป็นไงท่านผู้ชม อันที่หนึ่งผ่านไป อันที่สอง โอ้โห แล้วมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย มาออกอันที่สาม เอ๊ะอันที่สามมันคือเหมือนโล่งกันนะท่านผู้ชมดูดิ ป้องกันจาก monster ถ้ามันทำได้นี่มันจะเป็นอะไรที่ god มาก อันที่สี่ เห็นไหมท่านผู้ชมผมจะลองแบบ ผมลองกดแล้วแบบ อันที่สี่อุ้ยสีเหลือง ก็พอกับอันเดิมเลยครับ อันที่ห้า อู้อันที่ห้า ก็เท่อยู่เลยเอ้ยท่านผู้ชม ผมกดนั่งแล้วผมได้ skill ได้อะไรเต็มเลย ผมกดมั่วเนี่ย แถมมันมีเกราะขึ้นให้ด้วยท่านผู้ชม นี่กดนั่ง นี่ ท่านผู้ชมดูตรงนี้ดูข้างบนตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ดูข้างบนตรงนี้มันจะมีเกาะขึ้นให้อยู่ ผมเข้ามาใส่ โอ้ยอย่างเท่ เรารีวิวพวกนี้หมดแล้วพวกนี้ อันนี้ก็สีแดงโอ้ย พอสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม อู้ โอ้โหได้ตั้งแบบ6-7 นาทีเลย นี่คือการจีบตืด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 อย่างเท่ มันเป็นสีส้มหน่อยเนี่ยผมอยากรู้มาก อันนี้เพิ่มเกราะดูดิผมดูก่อนเพิ่มเกราะกี่ เพิ่มเกราะประมาณ1 2 3 3.5ท่านผู้ชมเพิ่มเกราะ 3.5มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรีวิวเนตรนะครับ บูเนตสีขาว โอ้ขออภัยกับเสียงรบกวนเมื่อกี้นะครับน้องผมเล่นกันเฉยๆนะครับ นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นหน้าไหม มันจะมีลูกตาขึ้นตรงลูกตาตรงนั้นท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้อย่างเท่เลย ไปดูใกล้ๆกันครับนี่ท่านผู้ชมมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย ไหนลองเนี่ย เอานี่ออกก่อน มันเพิ่มเกราะมาให้ด้วยท่านผู้ชม ผมใส่หน้ากากอยู่แล้วท่านผู้ชมมันก็เลยไม่เห็น ก็สวยอยู่ ผมเปิดเนี่ยสีขาว ผมเอาพวกนี้เก็บก่อนผมจะใส่ชุดนี้ด้วยบอกเลยมันจะเท่แค่ไหน
ในวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันใน Little Nightmare ภาคที่2นะฮะกลับมาในวันนี้นะครับเรา โอ้ก็ได้หรือว่าไม่
ขอโทษนะน้องผมดูทีวีเสียงดังไปหน่อย
อีกอย่างคือมันติดอยู่ที่
ผมจะลองใส่ชุดแสงอุตสา ผมจะรีวิวข้างล่างนี้ให้หมดก็แล้วกัน ผมพูดผิดพลาดประการใดหรือเสียงเบาเกินไปก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับ นี่ผมจะใส่ชุดนะท่านผู้ชม เอ้ย ท่านดู ใช้ได้เลย สวยอยู่ แล้วเนี่ยไหนดูดิ มันใส่ตรงขาเหรอ เอ้ย มีเก้าอี้เอ้ยใช่เอ้ยอะไรอ่ะไอ้กระโดดสูงเนี่ย น่าจะบัฟจากไอ้นั่น มีจักระด้วยท่านผู้ชม เอาพวกนี้ทิ้งก่อนผมจะได้รู้ว่าผมรีวิวแล้ว อันนี้ท่านผู้ชม อันนี้มันทำอะไรได้ นั่งก็ไม่มีอะไร ผมไม่รู้มันทำอะไรได้ท่านผู้ชม อันนี้ สัญลักษณ์หยินหยางก็ทำอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ เอ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนจะกระ มา เลยว่างั้นพวกนี้ทำอะไรไม่ได้
กับการสรุปในเรื่องของเกม Little Nightmares นะครับโดยในเรื่องของ Little Nightmares จะมีด้วยกันอยู่ 5 ส่วน จะมีในเรื่องของ Little Nightmares บวกกับ DLC Secret of the
ขอโทษนะน้องผมดูทีวีเสียงดังเกินไปหน่อย
และก็ Little Nightmares เราก็จะปรากฏไทม์ไลน์ที่ไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องราวของตัวละคร
ขนาดลดเสียงทีวีเหลือ4มันยังเสียงดังดัง
จะเริ่มต้นที่ในเรื่องของ
งั้นผมจะรีวิวอัน
โดยจะเป็นเกมไขปริศนาบนเวอร์ชัน iOS และก็ Android โดยจะเป็น ความคล้ายคลึงกับเกมหลักแต่ว่าจะมีรูปแบบของภาพ
รีวิวเนตต่อนะครับผมรีวิวเนตถึงนี่ได้ใช่ไหมครับ รีวิวเนตนี่ต่อ
ที่กำลังอยู่ท่ามกลาง
ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ สวยอยู่ นี่ มันเป็นตาไงนะมองไม่ค่อยชัดผมมันบังอ่ะท่านผู้ชม
น่ากลัวมากๆใครที่ดูรูปหัวใจเนี่ยห้ามดูเด็ดขาด
ต่อไปอันนี้นะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปละ เฮ้ย ในคลิปหน้าผมน่าจะเป็นสตีฟพวกสตีฟพวกอะไรนะท่านผู้ชม ไม่ได้มองเห็น โอ้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อย อันนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย